ลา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  วันนี้ไปโรงเรียนมา เปิดเทอมได้3 อาทิตย์แล้ว ครูบอกว่า ถ้าจะข้ามถนนให้ดูรถด้วย ลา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  อะไร ช่วยด้วยบ้านไฟไหม้
โอเคบ้าน
บ้านไฟไหม้บ้านไฟไหม้ช่วยด้วยครับช่วยเลยครับบ้านไฟไหม้
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครบ้านไฟไหม้นะ
นะครับ
ผมกำลังไป ผมกำลังไป
ช่วยด้วยครับ
ผมกำลังไป ผมกำลังไป ผมมาถึงแล้ว
บ้านไฟไหม้ครับ
พ่อคุณติดอยู่ในนั้นเหรอ
ไม่ครับบ้านผมไฟไหม้ บ้านไฟไหม้ครับบ้านไฟไหม้ครับช่วยด้วยครับ
เฮ้ย คุณเป็นอะไรบ้างไหมครับ
ไม่เป็นไรครับแต่บ้านผมไฟไหม้ครับ
ผมกำลัง ช่วยบ้านอยู่ครับบ้านคุณไฟไหม้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บ้านคุณไฟไหม้หรือครับ บ้านคุณไฟไหม้หรือ
ใช่ครับคุณช่วยผมที
พ่อคุณติดอยู่ในนั้นหรือเปล่า
ไม่ครับไม่มีใครติดครับ
บ้านคุณซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
5 ล้านครับ ช่วยด้วยครับ
15 ล้านพ่อคุณคงรวยมากเลย
ไปข้างในได้บ้างครับ ไปข้างในบ้างสิครับ
โอ้ช่วยด้วยครับผม จบสาระ
ไฟหายไหม้แล้วครับคุณตำรวจเอ้ยคุณนักดับเพลิงไปได้เลยครับ
ไม่เสียงเห็นเขาบอกว่า บ้านคุณเนี่ยครับเห็นเขาบอกว่ามีโจร เห็นเขาบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยบ้านคุณมักจะมีฟ้าผ่า ทำให้ไฟไหม้อยู่ตลอดบ่อยๆ
ครับครับ
ผมก็ต้องมาเฝ้ายามอยู่ตรงนี้นี่แหละ
โอเคครับผมขอ ไป หาแมวก่อนนะ
คุณฝากซื้อรถบ้านมาให้ผมหน่อย สักคัน
ใช่ครับรถปู่แม็กเหรอครับ
ใช่ครับโอเคคุณซื้อให้ผมแล้ว ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณไปเอาได้เลย
ไม่ใช่คันนี้
ก็คุณไปเอาสิไปหาซื้อเองเลย
ผมหา นี่ไงผมเจอแล้ว รถบ้านที่คุณซื้อให้
ผมลืมรถไว้ที่โรงเรียนคุณรอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมไปเอาจักรยานก่อน
โอเคจบบริบูรณ์
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ให้รู้ว่าอย่าออกไปไหนคนเดียวเดี๋ยวบ้านอาจจะไฟไหม้ได้
อย่า ขอบคุณครับ